ป้าเดินทางกันต่อ สำหรับเช้านี้เราอยู่เสร็จอยู่
สีเรือง
ศรีบุญเรืองครับผม
2 โมง
จุดหมายปลายทางเราที่ไปใส่
ชลบุรี
ชลบุรีเกาะล้านครับผมที่ไปเที่ยวเกาะล้านนะครับผมไปพัทยาพร้อม
พัทยาพัทยา
แต่ที่ไปเก็บภาพบรรยากาศซูเปอร์นะครับผมว่าสิเป็นยังไงระหว่างการเดินทางเขานะครับผมเดี๋ยวที่สรุปค่าใช้จ่ายทริปนี้สู่ฟังนะครับผมว่าเบิดไปเท่าไหร่กินไปเท่าไหร่นะครับผมทุกอย่างเลยทั้งค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากินนะครับผมว่าทริปนี้ เอาที่ใส่เงินเบิดไปเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวคลิปสุดท้ายเดี๋ยวผมซีมาสรุปค่าใช้จ่ายสู่ฟังนะครับผมอันดับแรกกินข้าวกัน เนาะ <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนลนะครับผมก็เป็นช่วงกลับมาพักอยู่บ้านเดือนนึงนะครับผม หลังจากที่ไปแล่นเลี่ยงเอกสารมาแล้วเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็เลยพาไป
เหนียว
มื้อนี้พาไปพักผ่อนนะครับผมพี่น้อง เดินทางมุ่งสู่จังหวัดชลบุรีนะครับผม เป็นเที่ยวแรก ที่ขับรถไปเอง <laughs> วันนี้เป็นยังไง เอาเบิ้งกันครับผมจะเก็บภาพ ระหว่างทางให้เบิ้งเรื่อยๆนะครับผม กินข้าวไปนำ ออกบ้านเขาออกจากวัดตี 5เนาะ6 โมง 6 โมงกว่าๆนะครับผมตอนนี้7 โมงกว่าๆตอนนี้อยู่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม เขารู้ว่าจะไปเส้นทางไหนนะครับผมพี่น้องกับโบเจ้าของบ่เคยเดินทางนะครับผม มีแต่ขี่รถทัวร์ไปเนาะสมัยตะกี้ก็เลย
เขียน สี่
มีแต่ขี่รถทัวร์ไปนะครับผมตะกี้ขี่รถทัวร์ไป นั่นก็บ่ฮู้ทางความก็รถสลับเลยที่นั่นนะครับผม <laughs> ผมรู้สึกเก็บภาพบรรยากาศซะเบิ่ง
ว่ามีแก้ว
นะครับผมระหว่างทางของที่เป็นยังไงมายังไงนะครับผม
เขาคือว่าแก้วให้
ปกติมีน้ำจิ้มมันบอก
นี่ดิ เขียนบ่
มีคนป้อนเข้าพร้อมมันไหน ของแท้วะ <laughs> ทำไมฮอตบ้านได้จากมือหรือว่าอยู่
สี
4 มื้อมันได้อยู่บ้านจากมือ
ไม่ได้อยู่
มื้อแรกก็ไปหาหมอสิวครับผมเนี่ย หน้าเป็นสิวนะ ไปหาหมอสิว เมื่อวานนี้ก็ไปนั่นไปเฮ็ดบุญเนาะก็ไปเฮ็ดแลนเอกสารยื่นเรื่องเงินภาษีหรือเงินหักฟากนะครับผม มื้อนี้ก็เลยฝากพานไป พักผ่อนนะครับผมพี่น้อง ที่พักที่เพื่อคอจองมาวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวซีรีวิวที่พักให้เบื้องพร้อมนะครับผมว่าที่พักเป็นตั้งใดคืนละเท่าใดอีกอย่างจ้างใดนะครับผมรอติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ระหว่างเราสองคน มาอยู่น้ำกันเดือนหนึ่งสิเป็นยังไงนะครับผมขับรถไปนำทางนี่สิผิดกันจากเที่ยนะครับผม
ออกเร็วมันมาออกอ่ะ
ถ้ารอรุ่นกันนะครับผม ไม่มีอาหารเนาะ ก็มีแหนมปิ้งเนาะอีกเนาะ
เออมันบ่ให้แจ่วเลยเหรอ
แซ่บ ครับผม มาซาดแบตครับ วันนี้ที่พาไปพักผ่อนหย่อนใจ ก็ไปพักผ่อนหย่อนใจ ไปพักผ่อนสมองแล้วก็พี่น้อง อ้าว
ปัดโขกลามมันอ่ะ
ก็อันนี้เค็มปะหรือ
ก็เก็บกระทำฉัน
เนาะอันนี้เค็มก็ไกลปะเห็นปะ
แต่ว่ามันมีเครื่องก็ไก่
ให้ไก่อบปีบกินกับมือปะเหรอ ไก่น้อยยายเนาะ เนาะสุดท้ายคลิปเมนูแซ่บๆตัวพี่น้องเบิ้งนะครับผม กลับมาตั้งแต่ชลบุรีก่อนครับฮะ มาพักผ่อนมาสั่นบ่ได้พักผ่อนอย่างมืออยู่ ขี่รถอยู่นี่ว่าแม่นหลายกว่านั่งอยู่บ้านพุ่นบ่อยู่ แม่นบ่ รถคันนี้กีด้าเข้ามาแล้ว ว่าใครเอามากินลาบผมต้มแซ่บนี่เนาะ นี่ไก่ย่างภูเวียงนี่ไหม
แล้วมันได้ที่ด้วย
ใครเขามากินไก่ย่างภูเวียงนี่ปะ
ไก่ย่างภูเวียงก็ไปกินถึงที่
มันมั่งสามแยกครับบ่
ไก่ย่าง หนองเรือ
ขอนแก่นมันมีไก่ย่างภูเวียงไก่ย่างเขาสวนกวางมันบ่ ดังๆอ่ะ
มันเป็นไก่ย่างหนองเรือ
บ่ ต้องเจอไก่ย่างม่อนซัง <laughs> เค็มเป็นเค็มไหมเป็นไหม ไปคนผมจะเก็บภาพบรรยากาศสู่เบื้องเรื่อยๆนะครับผมระหว่างทางเห็นนี่อย่างแน่เป็นอย่างไรเป็นท้าย เสียอัปเดตระยะทางให้พี่น้องเบื้องว่าฮอดใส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 แล้วเวลาพักรถนะครับผมไปเบื้องนำกันครับผม
ปิด ตอนกลับเขาซื้อใหม่มาฝาก
ตอนนี้เวลา 9:30 นครับผมตอนนี้เขาอยู่ใส่อยู่
อยู่
ชัยภูมิ
บ้า ทางออกชุมแพ
ทางออกชุมแพกำลังที่เข้าชัยภูมิไปชัยภูมิแล้วก็ดิ่งเข้าโคราชเลยบ่ อันนี้ไม่เคยไปที่เขาผมเนี่ยที่บอกไว้ก่อนผ่านโตโตเตเตไป <laughs> กินนี่แล้วครับผมสุดทางครับ
บ่ล่ะการศึกษา
แล่นรถมาจากชั่วโมงละ3แล้วบ่เฮา แม่นบ่ประมาณ3 ชั่วโมงอะเนาะ
ขี่เล่นอยู่เนาะ
บ่ได้ฟ้าครับผมไปเรื่อยๆข้ามใส่กับที่นอนนั่นแหละ ไปครับผมเดินทางกันต่อบรรยากาศกิน
ฟ้าเขียวแล้ว ก็ครั้งนี้ว่าไป
บ่ละบ่ได้เลี้ยวเนาะ
มันเยอะมันเยอะเยอะ
โรโย <laughs> สุดทางครับผม
บ่สม
18 กิโลเมตร ซิมนะ
บ่
กินนี่แล้วครับผม <laughs> ตอนนี้จอดเข้าห้องน้ำสุดทางมานะ หมกม่วง เว้ย มันฟาดด้วยอยู่
ก็เพื่อให้มันบ่สม
โอ้ไปเขแก้ว
ไปกินตอนไหน
ไม่ละ
เอาไว้แกงง่วง
ไปครับผมเดินทางกันต่อ อีกจาก100 โลอยู่ ประมาณ400 500ป่ะ ฮอดอยู่ป่ะ400 กว่าโลป่ะ300กว่าเนาะ
400ไป500
400กว่าโลเกี่ยว500 กิโลผมไปเดี๋ยวอัปเดตสุเบิ้งครับผมนี่ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ยังเกาะ ภูยัง
ผู้เล่นคะ
ภูแลนคาอ๋อวิวยังงามพี่น้อง ดู360 องศาอ๋อมันเป็นภูสองมันเป็นหลุมภูตัวนี้อยู่ข้างล่างนะ
แม่น เขาก็วนขึ้นมานี่
อืดวะ บอก ผมครับผมไปต่อ <laughs> ยังไม่ได้เครื่องถ่ายอยู่ครับผมเห็นวิวมันงามก็เลยจอดถ่ายนะครับผมพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับผมปีนภูอีกนะครับ เขาปื๊ดอยู่นี่อยู่ฟังนี่อยู่ นี่พญาเท่านี่ปื๊ดวะ ให้พี่น้องมึงดู ปื๊ด อ๋อไม่รู้ว่ามาถึงเส้นทางกับไม่รู้นะครับผม <laughs> พายุลูมีสร้างมีเสื่องกันเนาะโอ้เดี๋ยวอุทยานเขานะอยู่ ผาเกิ้งนั่นดอก
อ๋อมันบอกว่าภูแลนคาไหม
ผาเกิ้งภูแลนคาผาเกิ้งวัดผาเกิ้งนี่ดิ ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งนะครับผมอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเองนะครับผมเนี่ย ตอนนี้เขาที่มุ่งหน้าไปใส่เกาะ
ภูแลนคา
บลูคือกัน
กระบิน
<laughs> ไอ้ก็บินบ่ มาแบบว่าพากันบ่ฮู้เส้นทางด้วยครับผมนี่มาจับ GPS ไปมั่วๆไปทีละขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอน ลงไปแล้วเอามาจากหลายรอบแล้วเถียงกันอีกรอบแล้ว <laughs>
ไม่ได้
เพียนคนขับรถครับผม ผ่านมาแล้วครึ่งทางครับผม ไปแล้วหนึ่งรอบครับผม200 บาทข้อหา รถโลดเตี้ยแล้วก็ล้อล่นครับผมนี่เรียบร้อย200ไม่มีใบเสร็จด้วยนะครับผมนี่เรียบร้อยดีนะครับผมรู้ๆกันอยู่ <laughs> บ่จ่ายกับบ่ได้ดอกครับผมรถเจ้าของกับผีที่หลี <laughs> นี่ครับผมระยะเส้นทางบรรยากาศเดี๋ยวจะอัปเดตเป็นตอนเป็นตอนให้พี่คนได้เบิ่งนำกันนะครับผมว่าตอนนี้ฮอดใสฮอดใสฮอดใสละ ตอนนี้ณเวลาเที่ยงครึ่งตอนนี้อยู่ที่โคราชนะครับผมวันนี้ก็จะขึ้นเขาปากพอขึ้นเขาปากไปอยู่ เขาอย่างบ่รู้ล่ะแต่จะว่าขึ้นเขาไปแล้วก็ลงไปทางกบินบุรีไปพุ่นมาสั่นวะครับผมเนาะ หิวเข้าอีดอก ปิ้งไก่ก็มีอยู่ปิ้งไก่เหลี่ยอยู่นี่เต็มยะอยู่นะครับผมไป เดินทางกันต่อ ตอนนี้เวลาบ่าย 2:30กำลังลงเขา <laughs> ยังขับคนเดิมอยู่ คนละครึ่งทาง
ถามตี้ของคำแต่10 โมง
<laughs> เมื่อย พูดอะไรอยู่
รับ
ไปครับผมไปกันต่อ ตอนนี้เวลาจะบ่าย 3เข้าอุโมงค์แล้ว <laughs> อุโมงค์อะไรที่เขาเทศให้สัตว์ข้ามนะโย ว่าให้สัตว์ย่างข้ามทางนะ ครับผม อุโมงค์ มุ่งหน้าเข้าสู่อะไรวะที่น่ะบรู
กบินบุรี
<laughs> เอาไปแล้วดิรอเดิน
อ๋อ
เดาอยู่
ต้องมาถึงปะล่ะ
ก็ถูก
เออ
บ่ถึงได้สุดกันเถียงกันสุดทางนึงอ่ะ <laughs> ไปกันต่อ
ตอนนี้ถ่ายแล้ว
17 นาฬิกาถึงแล้วชลบุรีครับผมกลับมาเยือนทีนเก่าในรอบจากปีอยู่
6 ถึง 7 ปี
6-7 ปีเนาะ ตะกี้มาเฮ็ดงานที่นี่แหละครับผมนี่ ชลบุรีครับผมอมตะนครนี่ตอนนี้เขาอยู่เส้นบางทรายเนาะ
ใช่แล้ว
บางทรายที่ข้ามเข้าไปทางสะพานไม้นะครับผมเดี๋ยวบรรยากาศนำกัน ตะกี้หลังเรื่องงานวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์ที่มักพากันไปขี่รถเล่นอยู่หันนะครับผม
ไปกันต่อ ไปกันต่อ
ถึงแล้วครับมาเย็นทิ้งเก่ายังมือแรงบรรยากาศซ้ำเก่าเลยอยู่ ก็ยังช่วงยังมือแรงไงวันเสาร์นะ
นี่ไงไปตรงนี้ก็ได้
วันหยุดท่านโอ้
เอาไหมโอเค
เรียบร้อยเนาะจำซอยนี้ได้วันเขาที่เขาเนี่ยซอยนี้เขาที่ข้ามมาตั้งแต่พุ่น
เลี้ยวซ้ายเข้า ซอยบางรัก 37 หมู่ 5
นานเป็นสวนสาธารณะอยู่มั่งนี่ โอ้โห โอ้โหยังย่านรถด่าแม่งนี่เลย เนี่ยมันลงบันทึกจังหวะมันอะ
ช่วย
อีก 450 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้า
อุ๊ยมันย่อนเสียงอะมัน
เออเป็นยัง
ถนนเลียบชายฝั่งทะเล
เราออกจากอีซีดีป่ะ
บอ ออกไปมาให้ยัง
อ้ว
ออกปานแล้วเจ้าของหูจากทางเนี่ย
เอาไปนี่
อดีตแท้ทางเจ้าของเขาไม่รู้จัก
ดูแล้วเนี่ยไปนี่
ว้าว
อันนี้เราเคยมา
นางเล่นอยู่เด้อนี่เด้อ โอ้ย โอ้เป็นเยอะอยู่ นั่งเกียร์เบียร์นี้ยังมันเรียงแหม ถนนเลียบชายหาด ชลบุรี
น้ำลงปะ
เก่าครับ
อีก 2.3 กิโลเมตร
แม่น้ำลง
เมื่อถึงวงเวียน
โอ้
ให้ใช้ทางออกที่สองเพื่อเข้า
มันสิมีลิงพร้อมด้วยตะกี้นะเห็นปะ
ถนนตำหนักน้ำ
น้ำแล้ว
ไปครับผมมาเดี๋ยวไปเบิ้งที่พักทำกันนะครับผมขอจองที่พักไว้อยู่นะครับเดี๋ยวไปรีวิวที่พักซูเมอร์นะครับผม
ที่พักมาจากหม่อง
สามม่องพุ่นนะแต่ว่ามื้อนี้เอาม่องอยู่ไอ้ในตัวเมืองสะก่อนนะครับผมโอ
เฮ้ย
้
เฮ้ย เฮ้ย อย่าบู อย่าบู
ไปครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่ม่องที่พักเลยครับป้าบรรยากาศนะคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆชื่อตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ที่พัก แถวบางแสน
คืนเท่าไหร่นี่
อยู่ที่พักแถวบางแสนคืนละ700
700นะครับผมเดี๋ยวทำเบิ้ง มันก็อู้ไกลไกลอยู่เนาะอยู่เนาะ ไกลเท่านี้แต่ว่าห้องราคา700ก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะได้เบิ้งไปข้างนอกนะครับผม ตอนนี้สิพากันออกไปหากินข้าวแล้วนะครับผมหิวข้าวมากเลย มันจะเป็นบรรยากาศทางนอกครับผมเนี่ย มันจะเป็นบ้านเป็นหลังเลยนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมโดยรอบๆเป็นส่วนตัวครับผมคืนละ700นะครับผมนี่ข้างนอกประมาณนี้ อันนี้มีอาหารเช้าพร้อมไหมบ่
ใช่แล้ว
มีอาหารเช้าพร้อมนี่ครับผม มีเตียงนอนมีโซฟาแล้วก็มีตู้เย็นนะครับผม ตู้เย็นมีอะไรให้ไหมบ่มีแต่ซื้อเบียร์มากินกับขวดนึง พอนอนหลับ นี่นะครับผมอันนี้เสื้อผ้า มองแขนเสื้อผ้าจะเป็นห้องน้ำสะอาดดีครับผมเนี่ยก็ถือว่าโอเค700เนาะอยู่แพงบ่ ไม่แพงหรอกเนาะ700ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ก็คือว่ามันล้ำลึกคืนถิ่นเก่าครับผมเนี่ย โอ้พวกผมมาเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีหลายปีเลยนะอยู่2 ปีกว่าบ่ แม่นบ่ก่อนสิไปนอกกันเนาะ2 ปีกว่า3 ปีพุ่นเด้นะครับผมเนี่ยแต่ว่าบ่ได้อยู่โซนบางแสนหรอกพวกผมอยู่โซนบุญโซนดอนหอลอกโซนนาป่าพุ่นนะครับผม ว่าสิขี่ไปเบิ่งหอเก่าอยู่เมื่อยครับผมป๊าดขับรถจากชั่วโมงอยู่ เข้ามาจากโมงว่า6:30บ่ฮอดที่ประมาณ5:30เนาะ
อ๋อบ่เฝ้าเนาะ
8ประมาณ10 ชั่วโมงพุ่นครับผม10กว่าชั่วโมงพุ่นขี่มานะครับผม บ่ได้เฝ้า มาแบบเรื่อยๆนะครับผมขี่เมื่อยแล้วก็จอดจอดจอดดูโพดนะครับผม มื้ออื่นนี่ก็สิพากันไปใส่กันรอติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมสิอัพคลิปสู่พี่น้อง FC เบิ่งระหว่างชีวิตของสองคนที่ว่ากลับมาพัก สิมีอีหยังน่าติดตามบ่นะครับผมตอนนี้สิพากันไปหากินข้าวแล้วเนาะ
ใส่เกิบไหม
เดี๋ยวสำหรับคลิปมื้อนี้ผมก็สิจบไว้ส่ำนี้ละนะครับผมเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสิมีจังใดสิมีหยังน่าติดตามบ่เดี๋ยวรอกดติดตามได้เลยนะครับผมไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้หากินข้าวกันหิวข้าวเมื่อย
เกิบกับว่าขาด
นอนพักผ่อนเดี๋ยวมื้ออื่นมีอย่างน่าสนใจอีกเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับผมไปสวัสดีครับ
เฮ้ย กล้องเจ้ามาไว้นี่ เอาไปไว้ในรถเลย